เคยไว้ใจแล้วมันเจ็บ <laughs> โดนอีกหนึ่งแมตช์ หวานหวาน เข้มๆดิ ขอดูท้องฟ้าหน่อย สู้ๆนะคะพี่อิงขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะคะ นี่ไง ท้องฟ้า ไอ้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี โอเคปะ ขึ้นให้เยอะแยะไปหมด ไม่น่ารักละ ปากก็แตก จริงๆเราก็เป็นคนกินน้ำเยอะนะ ทำไมปากแตกวะ ท้องฟ้าไหน แรู้นะไอ้พวกเต้า ทะลึ่งว่ะ ไม่คุยด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไม่ชอบคนทะลึ่ง เจอกันค่ะพี่เดือนเจอกันครับผม ตอนนี้ครูด่าแล้ว นัด engfa มัน 10 โมงเนี่ยนี่จะ 10:30แล้วยังไม่ถึงอีก
พี่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาเปิดให้เข้าตรงไหน
บอกเลยหนูไม่เคยทำให้ครูผิดหวัง ถูกไหมไอ้หนูมาเช้าเนี่ยครูจะต้องตกใจ แต่ถ้าหนูมาเลทหน่อยๆเนี่ยครูก็จะนี่แหละ Miss Grand Thailand ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไลฟ์เมื่อวานก็คือเป็นเต็ม TikTok ไปหมด บางคนก็เอาไปตัดเป็นช็อตสั้นๆ แล้วก็ ไปทำหนังกัน บางทีประชากรใน TikTok เนี่ยนะบอกเลยนะว่าเป็นผู้กำกับหนังได้เลยนะ แล้วก็ โอเคซึ้งใจน้ำตาไหลแล้ว มันอะไรกันนี่ เบาได้เบานะทุกคนเบาได้เบา พี่ซันสั่งให้หนูหน่อยได้ปะ
จะอีทอะไร
เอาชาเขียวปั่นหวานน้อย เราหาที่นั่งกันก่อนดีกว่า ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี ชอบอันหนึ่งที่บอกว่า ทำไมออกอะไรก็เห็นว่าออกรายการนู้นรายการนี้ก็บอกว่าเป็นพี่น้อง เอ้าก็เป็นพี่น้องสาวจะให้บอกเป็นอะไร ฮะ เดี๋ยวเจอเสียเบิ้ม ก็เป็นพี่น้องอยู่จะให้บอกว่าอะไร ทุบซะดีมั้ง ต้องเรียกแม่รัตนามาช่วย หรือไม่คุยด้วยดีกว่า ไม่เล่นด้วยดีกว่า คนเข้าใจอะไรยากไม่เล่นด้วยดีกว่า ฮาย ยิ้มหวานๆให้ดูหน่อย เสื้อสวยเป็นเสื้อสปอนเซอร์ค่ะ ถ้าเนื้อทั้งตัวตอนนี้มีแก่ของสปอนเซอร์และของแฟนคลับ <laughs> ไม่ต้องซื้ออะไรเลย เห็นไหมเห็นผดปะ น่ากลัวมาก เป็นตรงนี้ก็เป็นกรงนี้ น่าจะเป็นช่วงตอนที่ซ้อมเต้นหนักๆ แล้วก็เหงื่อออกแล้วคันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ พ่ออย่าดุแดงไม่ดุหรอ พี่ดุนะหนูไหวหรอ พี่ดุนะ หนูไหวหรอ ถ้าหนูไหวพี่ก็ไหว แต่ถ้าหนูไม่ไหว <laughs> มันเป็นคนไม่ดีนะนี่เป็นคนทะลึ่งนะเป็นคนไม่ดีนะเนี่ย ไม่คุยด้วยแหละ ไม่คุยกับเสียเบิ้มแหละ สายแล้วยังมานั่งสั่งสตาร์บัคอีกโถ engfa ตายแล้ว โดนแน่ ขึ้นไปโดนแน่ ก็ชิว ชิว ขึ้นไปก็ รักครูนะอย่างนี้จบ รอยสิวมันแบบเริ่มจางแล้วอะเห็นปะตอนแรกคือสิวตอนนี้พี่ฟ้าขึ้นแบบเต่งมากเลยนะ แต่ว่าพี่ฟ้าใช้เนี่ยเซรั่มอิงลอตอะมันก็เลยแบบค่อยๆจางลง ก็ยุบเร็วมาก สิวจากการพักผ่อนน้อย พี่โมสวัสดีฮะ กางเกงสวยใช่ พี่ฟ้าใส่กางเกงซ้ำ2 วันแล้ว กางเกงยีนเขาไม่ซักบ่อยเดี๋ยวเสียทรง เอ้า
น้ำส้ม
ขอบคุณค่ะ
พี่สั่งมา
ไอ้มาไหมอ่ะ
รีบมา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ที่ข้างหน้า
เลิศ เดี๋ยวเจอกันฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่สั่ง
วันนี้ใส่เสื้อสีฟ้านะ
เพิ่งไปถ่ายมา
ดี ทำดี
ถ่ายมาเมื่อวานสวยด้วย
ทำดี นี่คือพี่ เดือนนะคนที่ทุกคนเห็นรูปสวยๆมาจากพี่เดือนนี่แหละ สิวปูด
วันที่6เอาอีกไหม
อะไรฮะ
อร่อย
หนูกินน้ำส้มหนูจะปวดอึไหม จะปวดอึปะ
เมื่อวานเราได้ลำโพงมา
ใช่กางเกงยีนเขาไม่ซักกันพี่ฟ้าว่าจะเอามาใส่สัก6 รอบแล้วก็เดี๋ยวค่อยซัก